ทำเดี๋ยวทำดีๆดิโอมึงเป็นอย่างเงี้ย
โอเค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 ขอโทษ ก็แค่เตือนสติไงก็ดูจากแชทไงอ่านจากแชทอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนเขาเคยซื้อรถให้กูขับเลยนะ
เหรอ
เออกูไม่เคยให้อะไรเขาเลยมีแต่เขาให้กูเนี่ยตอนเนี้ย เอาตรงนี้แล้วกันเปรียวๆอุ้ยเหี้ยตกใจหมาเห่าสัตว์ เอาตรงนี้แล้วกันนะเปรียวๆ
แต่เขาก็ติดธุระอีก
เปรี้ยวจัดอะ
location แบบเนี้ย
มันไม่ติดเพื่อน รอบนี้กูยืนเก๊กเลยอะกูสูบบุหรี่รอ
เบิกรถมาหลายๆคันเนี่ยมาจอดรอ
กูสูบขอสูบบุหรี่รอเลยนะเพื่อน เพื่อนขอสูบบุหรี่รอนะเพื่อน
เออ
อ่าได้ มาเลย อ่ะโดน
เฮ้ยแกเปิดเพลงได้ด้วยเหรอเพื่อน ขอเปิดเพลงแนวแบบ UK ได้ไหมเพื่อน
UK เหรอ
ใช่เพื่อน
แป๊บนึง
เฮ้ย
อยู่ใน UK คือเพลงอะไรวะ
เพลงอะของสลันเพื่อนสลันเพื่อน
อ๋ออ๋อโอเคครับ
ไปทำน้องทำไม
ใครมาวะ ขอสลันเพื่อน กูไม่ได้ฟังละวันนี้ ไอ้เหี้ย
ถ้าเปิดเพลงเองให้เลยแล้วกัน
ไม่ฟังละเออ
เพลงเองเลยอะ เพลงเองเลยอะอันนี้เองเลยอะ
<coughs> สวยเพื่อน
ชื่อเพลงเองเลยอะ
สวยเพื่อน เอ๊ะกูเอ้ยมึงซื้อลำโพงมาจากไหนวะ
ฮะ
เย็ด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 อะไรนี่แหละเย็ดเย็ดเย็ดอะไรอะอะไรอะ
อ๋อ อ๋อลำลำลำ ลำลำลำ
อะไรอะเพื่อนเป็นเลยเพื่อน
ครับ ลำครับ
อุ้ย อ๋อไม่ใช่เนาะเสียงมันรถประมูลรถพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยขับมากูหลอนเลยอะ เฮ้ยแกลำอะไรอะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่กูมึงลองคิดดูนะบางทีเขาอาจจะเอาตามผัวมากระทืบกูก็ได้นะเว้ยจริงไหมเนี่ย
เออไม่โดน
มึงช่วยกูเต็มที่นะกูมีอาวุธมึงยิงเดี๋ยวกูซ้ำ
เออ โอเค
เย็ดเย็ดลำเอ้ยเอ้ยลำเย็ดเย็ดเย็ดเฮ้ยเย็ดเฮ้ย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 
กูต้องเก็บไว้เดี๋ยวกูกลับมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำดีๆเพื่อน
เออซ้อมไว้ไงเดี๋ยวแบบ
เต้นเต้นเหมือนที่ทองหล่อเลยเพื่อนเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับ กูมันเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำดีๆเพื่อน เฮ้ยอีกแล้วมันเป็นอะไรวะ มันไม่มาสักทีเนี่ย เขาพยายามทำให้กูดูแย่ในสายตามึงนะเนี่ยเพื่อน
มันแย่ตั้งแต่นู้นแล้วเพื่อนแต่แรกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเยสเยส
ทำไมมึงไม่ไปหาเขาวะเอ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ไงนี่ไง ใช่ปะเอา
อุ๊ย
อ๋อโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ขอโทษค่ะพี่รถแรงไปนิดนึง
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บใจติ่งเจ็บเจ็บใจติ่ง
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยทำไมมีสองคนนะครับคุณโหน่งแต่คุณบอกว่าคุณจะมาคนเดียวอะครับ
เพื่อนครับเพื่อนชื่อหม่ำครับ
ใช่เหรอ
คุกเข่าครับคุกเข่า
อ๋อ
คุกเข่า
คุณมา ไม่เองอย่าเพิ่งควักไม้คุณเหมาคุณโหน่งนั่งลงได้ไหมครับ
คุกเข่าค่ะพี่ชายค่ะ ได้ยินที่พูดไหมคะใช่แล้วค่ะอย่าให้ต้องมีน้ำหูนะคะ
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับทำคุกยังไงครับคุกไงครับ
คนนี้คุณนะคะเนี่ย
เอาเข่าเอาเข่ามา
คุกครับ
คุกไงวะ
คุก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 แล้วก็คน
คุกค่ะ
เอ้ยเอ้ยกดอะไรคุกกดอะไรคุกครับ
แล้วก็ซิมเบิง เอาพี่ป้น
คุกเข่า
แป๊บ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 นึงครับคุกไม่เป็นครับทำไงครับ
คุกเขา
เฮ้ย
ตัวไว้ครับตัวไว้ทำมือรูปตัวไว้
คนนี้ พี่
ไม่ใช่
ครับ
ชายสอนเขาคุกเข่านะครับ
สวายค่ะ
สอนเขาคุกเข่าเนี่ยค่ะ
ทำมือรูปตัวไว้ครับ
ทำมือเป็นตัววายค่ะมาใกล้
รูปตัวไว้ตั้งที่นะครับ
ทำแล้วครับทำแล้วทำได้ยินไหมครับเนี่ย
มา ใกล้ๆกันค่ะพี่
ได้เนี่ยทำแล้วครับมัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอะจะนั่งทำไมวะผิดแผนผิดแผนน้อง
เสียงพี่บ๊อบดังมากเลยครับ
อย่าแม้แต่จะคิดนะคะ
ผิดแผน คุกเข่า
คุกเข่า
ทำแล้วครับมันไม่ได้ครับเนี่ย
คุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่า
ทำแล้วครับทำแล้วทำอยู่ครับมัน
คุกเข่า
เฮ้ยทำเฮ้ย
คุกเข่าครับคุกเข่า
เฮ้ย
คุกเข่า
คุกอยู่ครับคุกอยู่ครับมันทำไม่ได้ครับเนี่ย
คุกเข่า
บอกให้คุก
ติดมันติดเข่าครับมันทำไม่ได้มันติดเข่าที่หัวครับ
มันติดเข่าเขาไม่เข่าแล้วครับเนี่ย
เหยียดแม่นี่
ใช่ใช่เขามีเข่าที่หัวครับ
ทำยังไงเอาเข่าออก
พี่อย่าเอาให้มันเห็นสีแดงๆนะครับมันวิ่งชนเลยนั่นน่ะหลบหลบเอาไม้แดงหลบไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อมึงไงเหี้ย
เขาจะวิ่งชน
จะวิ่งชนสีแดงๆครับเอาเก็บเออโอเคโอเค
ผม ทำมือแล้วแต่มันไม่ลงอะครับมันไม่ลงอะครับ
อันนี้คือเขาจะกลายร่าง
ควายกระทิงเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเป็นแล้วครับ
หมอบครับงั้นหมอบหมอบหมอบ
อีกนิดนึง
หมอบครับหมอบครับ
ลง
เมบค่ะเมบค่ะเมบลงไปค่ะเมบลง
หมอบครับ
เอ้
ไป
ยโทษครับโทษครับไม่ใช่ครับ
ต่อต้าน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 
อย่าเมแตะจะแตะเนื้อต้องตัวนะ
ครับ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 หมอบครับหมอบครับหมอบ
หมอบ
ค่ะอีกคนนึงค่ะ
แล้ว คุณโห
คุกค่ะ
พาใครมาครับคุณโห
หม่ำครับหม่ำครับ
คุณโห
คุกเข่า
พาคุณหม่ำมา
คุกค่ะ
คุณหม่ำเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือเปล่าครับ
คุกเข่าครับพี่คุกเข่า
ไม่ครับไม่ครับเป็นเพื่อนครับเพื่อน
คุกเข่า
คุณ
สนิทครับ
คุกเข่า
หม่ำบอกคุณหม่ำมอบครับมอบมอบมอบ
คุกเข่าคุกเข่า
ฉันบอกให้เมฆลงค่ะเมฆค่ะเมฆค่ะรู้จักคำว่าเมฆหรือ
มอบมอบ
มอบมอบมอบไม่ไงวะ
เปล่าคะ เมฆค่ะเมฆ
แมบ แมบ
ไอ้เหี้ยกูชีวิตกูต้องมากลัวเด็กเหี้ยอะไรเนี่ย
แมบลงขึ้นในบอ
จะแป๊บโดนไหนค่ะทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ
โอ้โห
ทุกเวลาเป็นเงินเป็นทองค่ะโอเคค่ะ
โอ้โห
แมบ ปฏิบัติ
เฮ้ยเฮ้ย
เอากูมาทำอะไรแบบนี้
อ่ะ
นอนแถวตอนนี้
เนี่ยเพื่อน
ไอ้บัสเอ้ยไม่
เสียทรงกูมากเลย
น้องเล็กข้าไม่ได้ยินเสียงเจ้าเลย
เสียจัดเสียจัด
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงกูหรือยังคะพี่คะ
น้องเล็ก
เฮ้ย
น้องเล็กวง normal น้อง
น้องโมยังค่ะ
นี่เหมือนลูกกูเลย
กูตะโกนเลยค่ะ
อ้าวอันไหนคือแฟนเพื่อนผมครับเนี่ย
เฮ้ย
คนไหน
ใครคือ
ไม่ใช่
แฟนเพื่อน
แฟนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
เขาคือแฟนอะไรอ่ะ
ไม่
เอาใช่เหรอโอ้โหแล้วเองพูดว่าชอบเขามากโอ้โห
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนมามัมมัมไม่ใช่
จบละ
อะไรอะครับ
งั้นเพื่อน
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับทะเลาะกันเฉยๆครับ
ว่าค่ะ อันนี้ว่าเราเป็น เป็นอะไรวะเมื่อกี้ลืมละ
เฮ้ยพูดว่าว่ะ
เป็นคน เป็นแค่พี่น้องค่ะ
นี่โจรเทเลทับบี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่โจรครับเรียกพวกเราโจรไม่ได้ครับพวกเราไม่ใช่โจรครับ
ไม่อ่ะ
พวกเขาไม่ใช่โจนะคะ
พวกเราไม่ปล้นนะครับ
ครับครับ
จริงครับจริง
เอ๊ะทำอะไรกันครับเนี่ยเอ๊ะ
วัดกับพี่เขาชื่ออะไรนะหม่งเท่งเน่งหนุ่ง
แต่
ใช่ครับชื่อเท่ง
ชื่อหนุ่ง
ชื่อ
หม่ำกับโหน่งครับ
โหน่งจกมกครับโหน่งจกมกกับหม่ำจับมับ
หม่งจกมกกับหม่ำจักมัก
โหน่งไม่ใช่ครับชื่อโหน่งจกมดครับ
จก
จกมด จกมดนี่จะเหลืออะไรให้กินไหมคะเนี่ย
กูว่าแปลกๆแล้วอ่ะ กูว่าแปลกๆนะจกมดแต่กูแปลกๆเลยว่ะ
อะไรแปล
จกมดมันเหมือน
จริง
กวะ
คือของไปแล้วด้วยดิ
ใครอะจกมดอะ
อะไรวะไอ้ชายใหญ่ แปลกๆนี่คืออะไรวะ
เขาจกมดอ่ะ
จกมดเลยเหรอครับ
จกมดเลยอ่ะ
แล้วเขาจกหม่ำหรือเปล่า
ไม่เหลือสัก อุ้ยเอา
กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้ว จกมดที่จกหม่ำหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ
น้ำ
ไม่
จกโหน่งได้ไหมจกกระโหน่งได้ไหม
หม่ำนี่จกมดไหมคะเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้ทำอะไรครับเนี่ยผมกลัวนะครับ
ไม่ครับอยากรอดจงจากสถานการณ์นี้ไหมครับ
ครับครับพอจะมีทางไหนได้บ้างครับ
เป็นแฟนพี่หนูค่ะ
ร้องเพลงชาติให้ฟัง ฮะ
เป็นแฟนพี่หนูค่ะ
ร้องเพลงชาติให้ฟังครับ
โอ้ไปเลยครับไปเลยครับไป
ไอ้ชื่ออะไรอะไอ้น้องเล็ก
ไหนขอฟังเพลงหน่อยค่ะว่าเป็นต่างด้าวหรือเปล่า
โอ้โห
ที่บ้าน
ปฏิบัติร้องทีละคน
ร้องเพลงชาติค่ะเช็คค่ะว่าใช่คนไทยไหม
ประเทศไทยรวงเลือกเนื้อชาติชาติไทยโอ้คนไทย100%ครับ
เอ้ยร้องยังไม่จบเลยเหรอร้องต่อ
เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะร้องไม่จบนะคะเนี่ยท่องมาหรือเปล่า เอาอีกค่ะ ท่องค่ะท่องค่ะ
เอากูมาทำอะไร
ชอบมาที่ไทยค่ะ
ไอ้โหน่งเอากูมาทำอะไร
พี่เป็นคน จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
จริงครับจริงครับ
หรือว่าพี่สองคนไม่ย่างพวกหนูคะ
เป็นคนไทยจริงแล้วทำไมร้องไม่ได้อะ
ได้ครับได้ครับประเทศไทยเรือเรือเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นชาละ
เฮ้
ชา ชาดุสัว
เฮ้
ยู
เฮ้
โรโความัว
เฮ้เฮ้
ดูลัวไม้
เฮ้เฮ้เฮ้
ลาสมาเค
ไป
ทานิลาสังโง
ต่อครับ กับแข่งโต๊ะเจ็ดหมดครับ
เป โตรมาคาเอลาอาคมคี ลาเรือรุยาเบชาภวีพะเลิงประเทศประไทยทวีประชาชโย
พ่อก่อนดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยว
เออ
ว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่คนไทยแล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
ตำรวจมานะ
คนไทยครับ
พวกเราเนี่ยแหละครับพว
ไทยไทยแท้เลยครับ
กเราเป็นหน่วยตรวจการครับว่าตรวจต่างด้าวได้ยินว่าต่างด้าวอยู่แถว
อ๋อ
ใช่ค่ะถอดกางเกงออกค่ะว่าพก
นี้ครับ
อ่ะ
อาวุธหรือเปล่า
ถอด
เอ้ย
มีอาวุธมี <laughs> ผมมีครับมี
กางเกงเลยเหรอครับ
แต่
อาวุธอยู่แล้วครับ
ถอดกางเกงค่ะพกมีดพกปืนมาหรือเปล่า
เอ้ย อย่าเพิ่งลบหลู่เขาดีกว่า
ถอดถอด ถอดยังไงครับถอดยังไงครับทำไม่เป็นครับ
เฮ้ย
พี่เปิดให้เขาดูทำให้ดูสิ
ไอ้บัส ไอ้น้องเล็กเองสอนดิ
เฮ้ย
ก็ทางขนมเลย
ทำทำไอ้ต้องทำอะไรต่อไหมครับเนี่ย
ต้องทำอีกเยอะเลยครับเพราะว่าได้รับเรื่องมาว่ามีต่างด้าวอยู่แถวนี้ครับ
ไม่ใช่ครับผมกับเพื่อนผมคนไทยแท้ครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนคุณอาจจะคนไทยแท้แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนต่างดาวครับ
ใช่แท้ 100%หรือเปล่า
ไม่
ขอดูบัตร
ครับนี่
100% ครับไม่ด้าวครับไม่ด้าวครับ
ประชาชนหน่อยค่ะ ไหนไหนโชว์บัตรประชาชนค่ะ
ชิบหายละ
บัตรประชาชนค่ะ
โชว์บัตรประชาชนค่ะ
ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะขึ้นใครวะ โอ้ยนอนกองกันอย่างนี้มันก็ไม่ขึ้นกูหรอก มา
ยืนคุยกันได้ไหมครับยืนคุยกันได้ไหม
โชว์ครับโชว์โชว์
ไม่ได้ครับต้อง
โชว์
อ๋ออ๋อโอเคครับ
นอนครับเผื่อพวกคุณทำลงทำร้ายครับต้องนอนครับ
เอาได้ครับได้ครับ
โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
เด็กๆเก็บอาวุธก่อนครับน่ากลัวครับน่ากลัว
โอเค
โชว์ครับโชว์โชว์ครับ
ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ
มันขึ้นใครวะ
โชว์ไหนครับมองไม่เห็นเลยครับ
มองไม่เห็นครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมครับขึ้นไหมขึ้นไหม
นี่ครับขึ้นไหมครับขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ขึ้นค่ะปกติก็ขึ้นอยู่
โอ้โห
ขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นอะไรน้อง
ขึ้นรถค่ะพี่คะ
แปลก
โอ้โห
อ๋อ โอเคน้องเล็ก ใจเย็นนะน้อง
เห็นไหมครับเห็นไหมครับโชว์ให้แล้วครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไม่เห็นหรอก
อืม
เอ้าไม่เห็นเหรอโชว์นะ
ไม่เห็น แล้วนี่พวกคุณนอนห่างกันไม่ได้หรอครับทำไมต้องนอนจุ๊บปากกันด้วยครับ
โหน่งจกมดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีค่ะ บัตรประชาชนปลอมหรือเปล่า
ไม่ปลอมครับไม่ปลอมครับเห็นไม่เห็นเหรอครับ
ของแท้มันต้องขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นต่างดาวหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ทำไมมันไม่เห็นเลยคะ
ขึ้นไหมขึ้นไหมครับ
บอกค่ะ
อ๋อค่ะ
เอ้า
งั้นการทดสอบอันต่อไปค่ะ
ครับ
อีกคนยังไม่ร้องเพลงไทยเลยค่ะ
เอ้ยร้องดิมัมเพื่อน
คุณหม่ำยังไม่ร้องคุณโหน่งร้องแล้วคุณหม่ำเมื่อไรจะร้อง
ไอ้ผมให้เป็นผมเป็นบีทให้เขาไงครับเมื่อกี้
อ๋อปีไม่ได้ค่ะต่อไปคุณหม่ำร้อง
เป็นบีดประเทศเป็นบีดเพลงชาติพ่อมึงไงเหี้ย
ต้องยืนไหมครับถ้าร้องเพลงชาติ
ไม่ครับนอนครับ
โอ้โห
ได้เหรอ
การที่เช็คว่าเป็นคนไทยต้องพูดคำนี้ค่ะ บูมบาสติกไส้อาย
ไหนพูดสิคะ
พูดเฮียอะไรได้เนาะ
บูมสติ๊กไส้อาย
แล้วอีกคนล่ะ
ที่ไม่นอน
เสียทรงแม่งหมดไอ้เหี้ย
ไอ้นง
ไม่คุณหม่ำเอาก่อนอะไปน้องเล็กจัดเอาใหม่
บูมบาสติกไส้อายที่ไม่นอน
บูมมันสติ๊กไส้อายคิมินอน
เยียเยีย
บูมมาสติกไซไอคิมินอน
เฮ้ยคนนี้คนไทยร้อยค่ะ คนนี้คนไทยร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
คนอีกคนเอาใหม่ค่ะต้อง test ใหม่ ต้อง test ใหม่สำเนียงไม่ได้อีกคนนึงไม่ได้
ผมเหรอ
ใช่ครับไม่ได้สำเนียงเขาเอาใหม่น้องเล็ก
ไม่แต่สำเนียงพี่อะเริ่มออกเขมรแล้ว
บูมมันสติ๊กไส้นอนไส้นอน
เฮ้ยอย่าตลกเพื่อนไอ้เหี้ยเขาจริงจัง
จริงจังครับจริงจังหน้าจริงจังครับเพนคำไหม
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับว่าแต่ว่าในเพลงไทยครับคุณหม่ำ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ประเทศไทยเนื้อชาติไทย
เออ
เป็นประชารัฐ
น้องไหน
ไทยของไทยทุกส่วน
เยอะเยอะ
ผมฟังมาแค่นี้ผมฟังมาแค่นี้ครับ ผมฟังมา
โอ้โห
ผมฟังมาแค่นี้จริงๆครับ
โอ้ยเหี้ยตู่จะโดนหัวกูอยู่ไอ้สัตว์
เมื่อไหร่จะร้องจบครับ
ผมฟังมาแค่นี้ครับ
ต่างด้าวชัวร์ต่างด้าวชัวร์
ต่างด้าวร้อยต่างด้าวร้อยไปเองอย่าเพิ่งควักอาวุธครับน้องๆเรามาด้วยจริตสไอจริตบริสุทธิ์ครับ
ก่อนจะจริตไอ้ขยับก่อนไหมครับ ขี้จะหล่นเลยหัวผมแล้วครับ
ใส่กางเกงบางครับมีแพมเพิร์สอยู่ไม่ต้องกลัว
ครับผม
แพมเพิร์สนี่แพมเพิร์สเด็กหรือแพมเพิร์สผู้สูงอายุครับเนี่ย
โอ้ย
นี่รุ่นเนี่ยโอ้โหเฮ้ยกูชื่อโหน่ง
จะมาตรวจเขาหรือจะมาตรวจค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ มันไม่มีนะครับ ไทยไทยแท้ครับผมไทยแท้ครับ
นี่ครับมันยังไม่พิสูจน์ความเป็นไทยแท้เลย
พี่จะส่งอะไรให้ดูพี่จะส่งอะไรให้ดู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 
มาเลยค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไรครับพี่เนี่ย อะไรหรอคะ
โอ้
คือที่ไหน พูดอะไรครับ
อะไร
ส่งอะไรวะ
มันคือที่ไหนอ่ะ
อะไรอะคะ
ที่ไหนวะ
ไหนครับไหน
ส่งมาให้เนี่ย
ส่งมาให้พี่ ชาย
กูต้องจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งล้างงานกันได้ไหม
เอางี้ถามก่อนว่าพวกพี่มาจากประเทศอะไรคะ
อ๋ออยู่ที่นี่อยู่แล้วครับไม่ได้มา
ที่อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับใช่
หนูรู้จักทุกคนในประเทศทำไมหนูไม่เคยเจอเลยล่ะคะ
ใต้น้ำ
ไม่ค่อยเข้ามาในเมืองครับปกติอยู่แต่เกาะครับ
อ๋อนี่เป็นคนเกาะเหรอคะเนี่ย
เป็นชาวเกาะนะคะจะมาโกหกกันไม่ได้ค่ะ
เจอผมอยู่แต่เกาะกันครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรใช่เลย ไม่เครียดเลยวะ
หม่ำมึงช่วยหน่อยหม่ำ
มีอะไรจะถามอีกไหมคะพี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่คะเจ็บคอค่ะ
สักครู่นะคะ
อ้าว
อืม
มันให้กูทำอะไร กูมาทำอะไรเนี่ย
อันนี้ประชุมอะไรกันครับยังไม่ได้บอกให้ลุกเลยครับ
อ๋อโทษครับโทษครับ
ไม่ค่ะคือตอนนี้คือมันมีสิ่งสุดท้ายที่พวกพี่ยังไม่ยอมทำนะคะก็คือโซบัตรประชาชนค่ะ
โซให้แล้วครับ
ไม่ขึ้นแล้ว
ครึ่งไหม ครึ่งไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยครับ
เอาที่ดีมึงกระโดดล่ะ
จริงครับจริงไม่เห็นเลยอ่ะ
มาหาในอย่างเลยอ่ะ
ในกระเป๋าหนูมีปืนนะ
ปืนเหี้ยปืน ไม่ เห็นไหมครับกดใช่ครับ โชว์ไปแล้วครับมันไม่ขึ้นเหรอครับเนี่ย
ไหนครับไหน ไหนครับ
กดอยู่เนี่ย
ใช่ครับมัน
โชว์แล้วเนี่ย โชว์แล้วเนี่ย
ไม่ขึ้นเหรอครับ
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลยค่ะ
มันไม่ขึ้นนะครับแต่ผม กดไปแล้ว
ของใครดีวะพี่
แท็กแบ็คอะไรครับใครเป็นตำรวจครับเนี่ย
เขาเรียมหนาเตอเลย
ครึ่งไหม
แล้วคุณโหน่ง
ครับ
คุณโหน่งอันนี้นายบอกว่ามาคนเดียวค่ะบอกที่เปรี้ยวๆทำไมมาสองคน
พอดีเพื่อนแวะมาหาครับเมื่อกี้เนี่ยครับใช่ผมมายืนรอนานแล้วครับตรงนี้แต่ว่าเพื่อนขับรถมาหาพอดีครับ
เป็นตั้งขวางคองั้นไปกันหนูไหมคะเราจะได้ไม่เป็นตั้งขวางคอ
<laughs>
ไปไหมคะ พี่คะ
ผมเหรอไปดิ
ไปเถอะค่ะเราไปกันเถอะปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังเราไปที่คนเยอะๆกันดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ที่คนเยอะๆสองคนนะคะ
ไม่ เราจะมาทำ
เอ้า
เฮียแล้วเนี่ย
ไปไหมคะ
เขาไม่อยากอยู่กับเองเลยอะหนุ่ม
ก็ไปกับเขาสิเพื่อนเขาอยากไปกับเองเอามัม
หนุ่มเอ้ยข้าบอกเองไปแล้ว
ไป เออไปกับเขาสิ
อยู่โดนไอ้เหี้ย
ไปค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูแมว
เฮ้
เออไปดูแมวกับเขาสิ
ปะ
ไม่มีแมวครับมีแต่หมาใน
เด็กๆขึ้นรถ
เด็ก
ป่าครับ
เด็ก เด็กโอ๊ยไอ้เหี้ยกดผิด เออ เปลืองข้าว เออ
อันไหนไหนอันไหนคนไหนคนไหนแฟนเพื่อนผมครับเนี่ย
มาอยู่ใต้น้ำครับไม่มีครับ
คนไหนแฟนเพื่อน
ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี
คนไหนแฟน อ๋อคนที่เองจีบอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
เอาเองบอกว่ารัก
ตรงนี้ มีแฟนหมดแล้วครับ
ไม่มีค่ะหนูโสดค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ได้ไม่
เธออย่ามาตุ๊ดตู่แล้วนะ
เข้าใจผิดแล้วเพื่อน
ฟังชัดไหมเมื่อกี้ขออีกทีได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนเข้าใจผิดแล้วเพื่อน
น้องเล็กน้องเล็กโสดนะคะ น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก น้องได้น้องเล็กน้องเล็กน้อง
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
น้องเล็ก
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
มาถึงเวลากูแก้แล้ว
กดลงรถสิ ไปเจอกันไปเจอ
ยิงยังยิงยังกูยิงยังกูยิงยังวะ
ถึงเวลา ยิงดิยิงรอยเหี้ยอะไรล่ะยิง
อ๋อ
ไอเด็กเหี้ยมึงมานี่ดิสัตว์
มันมีปืนมันมีปืน
กูบอกแล้ว
ยิงให้หมดดิสัตว์ยางอ่ะยิงดิ
กูบอกแล้วเนาะ
เหี้ยถึงเวลากูแค่ ยิง ดิยางซ้าย เอ้ยเหี้ยนิ่งมากนิ่งมากขับให้ยิงเนี่ยนิ่งมากโอ้โหตาโอ้ตา
เออแป๊บนึงดิ
โอ้
เอาไม่ตาย
เหี้ยไม่ตายไม่ตาย
ยังเหลืออีกร้อย ไหว
ยิงดิ
ยังไหว
ไอ้มึงยิงกู
โอ้ยตาเล่มากเหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าถือเลยปืนนะได้ยิงเงี้ย
เอาแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ นี่เพื่อนโดนเหรอมึงมานี่
กูว่ากูตายกูว่ากูตาย
ยิงให้ตกรถดิ
เรียก
<laughs>
เอาสองรอบมา
เอาของส้มมา
ต่างดาวมัน
เอาของ
ลงมา
กูชนให้รถไปไกลๆชนให้รถไปไกล
เพื่อนเขาโดนด้วย เราไม่โดนด่าเราเนี่ยเราไม่ช่วย
ๆนี่แหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอากูมาทำเป็นตัวตลกไงเหี้ยเอ้ย นรก เหี้ยเสียเวลาชิบหาย เอ็งงงไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มึงอะไร เนื้อเหินเหรอ
แต่รถที่นี่ขับดีว่ะเพื่อน กูควรจะลบข้อความเบอร์เขาทิ้งไปเลยไหมไอ้เพื่อนว่าไง ไอ้เหี้ยกูมาทำเหี้ยเลยเสียทรงกูมากเลยกูนี่รุ่นใหญ่มากเลยนะเนี่ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยแค่ที่นี่กูไม่มีของเฉยๆแหละไอ้สัตว์ มึงว่ากูควรลบข้อความเขาทิ้งไปไหมเบอร์อะเพื่อน
เก็บไว้แก้เก็บไว้แก้ดีกว่า
เก็บไว้แก้ปะ
เก็บไว้แก้ บึ้ม น้องเช็ดจกให้ด้วยครับ
เดี๋ยวเหี้ยอะไรสัตว์นั่งมากับมึงเนี่ย
ทรงมันได้อะเพื่อน
กูขอไปเปลี่ยนสีผมคืนก่อนได้ป่าวะแม่งเอ้ย
บัมโหน่ง <laughs> ถ้าทำกับผู้ตรวจกัน <laughs> บัมโหน่ง
<laughs> ทำกับผู้ตรวจการเยี่ยงนี่ ทำกับผู้ตรวจการเยี่ยงนี่คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย